ท่านขุดเจาะมีหัวโยกลองถามชาวบ้านไหม
ครับตอนนี้อยู่ หน้าบ่ออีกบ่อนึงครับบ่อนี้ไม่มีหัวโยกเพราะว่า น้ำมันเยอะ
คาดว่าน่าจะมีแรงดันน้ำมันด้วยตนเองนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองไปถามชาวบ้านเราอยากจะรู้ว่าวันหนึ่งรถออกประมาณกี่เที่ยว นะนี่เป็นบ่อที่3ที่เรามาดูนะเป็นบ่อที่3อันนี้คือบ่ออะไรนะเดี๋ยว ยามอันนี้เขาบ่ออะไรบ่อที่เท่าไหร่บ่อที่ไหนเนี่ย ชื่อบ่ออะไร บ่อเท่าไหร่นะ บ่อดี อันนี้คือบ่อดี มีบ่อ A บ่อ B บ่อ C บ่อ D อันนี้บ่อดี แล้วก็ดูจากสต็อกน้ำมันแล้วเนี่ยน่าจะมหาศาล แต่ที่ประหลาดคือไม่มีหัวโยก
ครับ
การไม่มีหัวโยกนี่สันนิษฐานได้อย่างคือแรงดันน้ำมันแรงดันน้ำมันอาจจะมากพอเลยไม่ต้องมีหัวโยก
pressure สูง
แต่เราดูจากแท้งสต็อกน้ำมันแล้วน่าจะปริมาณมากพอสมควรเดี๋ยวจะลองเข้าไปถามชาวบ้านดูนะฮะลอง
ดูทางเข้าครับทางเข้าเป็น ป่า มีป่าข้าวโพดป่าพริก
เฮ้ยดีแล้วชาวบ้านกำลังกินข้าวอยู่ดีเลย
เดี๋ยวผมพาไปทำชาวบ้านครับอยู่ข้างบ่อน้ำมันดูสภาพบ้าน
นี่
เจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริง
บ้านเจ้าของบ่อน้ำมันสวัสดีครับ พอดีมาดูบ่อน้ำมันหน่อยอยู่ที่นี่นานยังครับ ครับเราเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันเจ้าของประเทศ
เจ้าของบ่อแล้วพี่
นี่บ้านนายกอย่างนี่บ้านเจ้าของประเทศนะฮะเจ้าของประเทศไทยเจ้าของบ่อน้ำมันนะครับ นะฮะนี่ดูตัวอย่างนะบ้านเจ้าของประเทศเจ้าของบ่อน้ำมัน
ครับเห็นไหมครับ
เขาขุดเจาะวันหนึ่งรถวิ่งออกวันละกี่เที่ยวเนี่ย
ต้องเก็ บขวดขายบ้านเจ้าของบ่อ
หลายเที่ยวพอรู้ไหมสักเป็น10ไหม
ถึงครับ
เดี๋ยววันหนึ่งประมาณ10เที่ยวได้ไหม
ได้ครับ
รถเขาบอกว่านี่คือเจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงนะครับ
ครับ
แล้วนี่บ้านสภาพบ้านเจ้าของบ่อน้ำมัน
เนี่ยครับ
นะฮะนี่คือเจ้าของบ่อน้ำมันที่กำแพงแสนนะครับ
เข้ามาคุยในร่มไหม
มาคุยร่ม นี่นะฮะ
ผมมาเยี่ยมบ้านเจ้าของบ่อน้ำมันครับ
นี่
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวดูกับข้าวบ่อน้ำมันนี่
ดูกินอะไรกินอะไรวันนี้
อาหารเจ้าของบ่อน้ำมันดูก่อนเหมือนเดิมผมมาเยี่ยม
โอ้โห
นี่ครับเจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงนี่สภาพความเป็นอยู่เจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงอยู่นี่ นี่เนี่ยเราดูพี่น้องไทยเราเจ้าของประเทศเจ้าของบ่อน้ำมัน ตอนนี้ถามพี่นิดนึง บ่อนี้เนี่ยเขาชื่อว่าบ่อตำบลอะไร
ตำบล หนองกระทุ่มเนาะ
เราเรียกว่าบ่อดีบ่อดีตำบลหนองกระทุ่ม
บอบี ครับผม
อำเภอกำแพงแสน
ครับ
จังหวัดนครปฐมเขาขุดมากี่ปีแล้ว ตั้งแต่หนูอยู่กี่ปีจำได้ไหมลูก
ประมาณ2 ปีแล้ว พูดมาก็2 ปีแล้วมั้งเนี่ย
2 ปีใช่ไหม แล้วรถออกวันละกี่เที่ยวพอนับได้สักเป็น10ไหม
ถ้าจะเห็นก็เป็น10นะครับ
พอดูแท้งที่สต็อกน้ำมันเนี่ยเป็น10แท้ง
ครับกลางวันนี้ก็หลายหลายเที่ยวอยู่แล้วก็มันมีกลางคืนบางวันก็
วิ่งวิ่งเป็นติ๊ก
วิ่งเป็น10เที่ยว
ครับ
10เที่ยวเนี่ยแต่ละเที่ยวนี่รถ18ล้อป่ะเป็นรถ18ล้อก็ประมาณ
ครับ
30,000 ลิตร
ไม่งั้นลูกไม่รู้
ประมาณ 30,000 ลิตรถ้า10เที่ยวก็ประมาณ
32,000 ลิตรพี่
32,000 ลิตรถ้า10เที่ยวก็ 320,000 20เที่ยวก็ 620,000นี่คือเป็นบ่อแล้วที่น่าทึ่งมากคือตรงไหนครับ บ่อนี้ไม่มี
หัวโยกครับ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกเพนดูลัมในการโยกแสดงว่าน้ำมันเหลือเฟือคือมันดันขึ้นเอง
มัน pressure สูง
แสดงว่าปริมาณน้ำมันเนี่ยมี pressure มากดันขึ้นเองแล้วก็ดีจากการสัมภาษณ์เจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริง
ครับ
ซึ่งร่ำรวยมหาศาล กับผู้ขุดเจาะน้ำมันซึ่งยากจนดูดิฮะนั่นเจ้าของบ่อน้ำมัน
<laughs> ดู ดูครับดู
ตัวปลอมที่มาได้สัมปทาน
ดู
นะฮะ โอ้โหน่าทึ่งมากน่าทึ่งมาก น่าทึ่งมาก เราเจ้าของประเทศ เดี๋ยวเราไปเนี่ยเดี๋ยวนี้ ก็มีอะไรรู้สึกอะไรลึกๆไหมอยู่ที่นี่เรา เห็นความร่ำรวยของเจ้าของบ่อน้ำมันตัวปลอมกับความ ลำบากของเจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงรู้สึกไงไหม
ก็
กูเป็นเจ้าของประเทศกูเป็นเจ้าของประเทศเจ้าของบ้านกูได้แต่นั่งดูพวกมึงขุดเจาะน้ำมัน
นั่งดูเขาพูดเจาะ
แล้วเขาก็วิ่งกันคึมคึมคึมใช่ไหมเอาละนี่ฝากพี่น้องชาว Facebook นะแฟนเพจ ติดตามพลังงานไทยนะเราจะไปขุดคุยกันต่อไปเพื่อชาติบ้านเมือง เพื่อเมื่อไหร่เจ้าของบ่อน้ำมันตัวจริงจะรวยสักที
ครับ
นะเดี๋ยวเราไปเดินดูเดี๋ยวไปถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งเราเห็นสต็อกน้ำมันแล้วเราน่าใจหาย
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
แสดงว่าตรงนี้บ่อนี้ไม่ต่ำกว่า 320,000
ครับ สงสารประเทศไทยไหมครับ
ครับพอดีผมเป็นที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการพลังงานอยู่แล้วก็มาสำรวจน้ำมัน
ดูนี่ครับต้องเก็บขวดขายครับเจ้าของ
ในงาน คือเราแค้นคนไทยไม่เกิดจน
บ่อน้ำมันครับ ดูครับ
เรามึงมาขุดน้ำมันให้กูก็เกิดรวย เราอยากให้มันเกิด
ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ นี่ผมพามาดูของจริงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมา ปั้นข่าวเต้าข่าวนะครับ เรื่องจริงครับ น่าเศร้าครับประเทศไทยครับสวัสดีครับมโนกนกกครับ